นะครับจะพูดถึงรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนซึ่งในโจทย์นะครับเขาจะบอกว่า รายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนนะครับของจังหวัดตนเอง ฟังนะของจังหวัดตนเองและจังหวัดใกล้เคียงห้าจังหวัดแต่ครูขออนุญาตเปลี่ยนโจทย์ใหม่นะครับเพื่อที่จะได้หาข้อมูลได้ ครบนะครับได้ทั่วถึงนะครับครูจะแบ่งเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับคือเลขที่หนึ่งถึงเลขที่สิบ เอาจังหวัดในภาคกลางกลางนะครับสิบเอ็ดถึงยี่สิบภาคอยู่ไหนครับสิบเอ็ดถึงยี่สิบโอเคภาคเหนือ ตัดยอดนั่นเป็นภาคอีสานนะอ่ะสิบเอ็ดถึงยี่สิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเป็นภาคอีสาน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเป็นภาคภาคตอนก่อนและภาคเหนือนะแล้วก็ที่เหลือเป็นภาคใต้แต่แต่ละภาคข้อมูลไม่ซ้ำกันนะครับก็หมายถึงว่าจังหวัดไม่ซ้ำกันนะครับนะฮะถ้า ถ้าตามจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้อง search หาจาก Google ถูกไหมครับแต่คราวนี้ครูมีอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยนักเรียนในการค้นหาข้อมูลนะครับมันคือ เอ ไอ ชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่า ChatGPT ใครเคยใช้บ้างครับ ใครเคยใช้ ChatGPT บ้างไม่เคยเคยนะครับคุณครูเคยใช้อยู่แต่วิธีการใช้งานจะเป็นแบบนี้นะครับให้เราพิมพ์ข้อความที่เราจะศึกษาปัจจัยที่น่าจะเกี่ยวข้องกับรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนของจังหวัด นั้นๆที่หนูรับผิดชอบ ได้คำตอบแล้วนะครับเดี๋ยวให้ส่งตัวแทนมานะครับ ภาคละหนึ่งคนนะครับมานำเสนอว่าสิ่งที่เราเจอนะครับปัจจัยรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนของประเทศนั้นๆน่ะของจังหวัดนั้นๆน่ะนะครับ มีอะไรบ้างนะครับส่งตัวแทนมาภาคละหนึ่งคนนะครับมาอธิบายให้เพื่อนฟังนะครับ
อ่า ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับรายได้เฉลี่ยของคนในจังหวัดอ่างทองมี สภาพเศรษฐกิจและการค้า เศรษฐกิจในพื้นที่ การศึกษา ระดับความรุนแรงของรายได้ และสภาพทางธรรมชาติ อ่า
หนึ่งเศรษฐกิจของจังหวัด สองอุตสาหกรรมและการค้า สามการจ้างงาน โดยอัตราการจ้างงานของจังหวัดกาฬสินธุ์มีเพียงพอต่อ บุคลากรของจังหวัด แล้วก็มีตลาดแรงงานที่เพียงพอ สี่การศึกษาและทักษะ ห้าสภาพทางสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ
ปัจจัยที่น่าจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนของจังหวัดแพร่นะครับ หนึ่ง เศรษฐกิจท้องถิ่นครับ สภาพเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่อาจจะมีผลต่อรายได้เฉลี่ยของครอบของครอบครัวเรือนหากมีการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นและสร้างโอกาส และสร้างโอกาสใหม่ในการทำงาน เช่น การสร้างอุตสาหกรรมหรือธุรกิจการท่องเที่ยวครับ สอง วางแผนการเงิน สาม การศึกษาและทักษะ สี่ ได้จากการทำงาน ห้า สภาพเศรษฐกิจของชายแดน หก สภาพสังคมและการเข้าถึงทรัพยากรครับ
ถามเกี่ยวกับปัจจัยที่น่าจะเกี่ยวข้องกับรายได้เฉลี่ย ต่อครัวเรือนของจังหวัดพังงาค่ะ
จังหวัดแพร่
จังหวัดอุบลนะคะ
จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ChatGPT นะครับ เป็นแอป ที่ เอ ไอ สามารถประมวลผลแล้วสามารถถามได้ทุกอย่างเลยครับ
สงสัยเราก็จะถาม Google ถูกไหมครับ แต่ว่า ChatGPT เนี่ยมันดูง่ายกว่านั้นครับ คือเหมือนเรามีคนอยู่ข้างๆแล้วเราสามารถถามคำถามเขาได้ครับ แล้วเขาจะตอบเรามาทันทีครับ
เหมือนเราพิมพ์เข้าไปในแชทเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ตอบกลับเรามาอย่างเงี้ย
แอปที่ตรงกับความต้องการมากๆเลยค่ะ
ChatGPT นะคะก็สามารถตอบกลับคำถามที่เราถามได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ตรงประเด็นค่ะ ซึ่งสามารถใช้แทนสรุปข้อมูลใน Google ได้ค่ะ